คุณแม่ท่านใดที่ยังไม่เคยทำสมาธิ หรือเจริญสติแบบจริงจัง รู้หรือไม่คะว่าช่วงเวลาตั้งครรภ์เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่คุณแม่จะให้ความสนใจกับสิ่งนี้ ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพคุณแม่เอง และลูกน้อยโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ การตั้งครรภ์ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงรูปร่างเท่านั้น แต่ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ที่ควบคุมได้ยาก โดยเฉพาะช่วงที่กำลังจะคลอดลูกน้อย ที่จะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้ ด้วยการทำสมาธิหรือเจริญสติ เพราะจะทำให้คุณแม่เข้าใจอารมณ์ของตัวเอง และบริหารจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้สุขภาพใจ และกายของคุณแม่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ คุณแม่หลายคนอาจควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ในขณะตั้งครรภ์ เพราะอาจเป็นคนเก่งในการทำงาน เก่งการบริหารจัดการสิ่งต่างๆ แต่เมื่อตั้งครรภ์อาจทำให้สูญเสียการควบคุม เพราะฮอร์โมนมีผลอย่างมากต่ออารมณ์ของคุณแม่ อีกทั้งการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย โดยการทำสมาธิจะช่วยให้คุณแม่รู้สึกสงบ มีสติ จดจ่ออยู่กับตัวเองมากขึ้น ซึ่งเป็นข้อดีค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่คุณแม่รู้สึกว่ามีเรื่องราวมากมายอยู่ในหัวเต็มไปหมด ข้อดีของการทำสมาธิของคุณแม่ คือการทำให้คุณแม่รู้สึกถึงความสงบนิ่งในใจ คุณแม่นอนหลับสบายมากขึ้น รู้สึกเหมือนได้พักผ่อนมากกว่าเดิมค่ะ มีอารมณ์แจ่มใส มีการพักผ่อนทางจิตวิญญาณมากขึ้น ทางด้านกายภาพจะช่วยลดความดันโลหิต ลดอัตราการเต้นของหัวใจ เพิ่มการไหลเวียนเลือด และการนำส่งออกซิเจนไปเลี้ยงตามเซลล์ต่างๆทางร่างกาย ช่วยในการจัดการระดับฮอร์โมนของคุณแม่ค่ะ ช่วยเพิ่มระดับภูมิต้านทานให้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วยโรคต่างๆค่ะ และข้อดีของการทำสมาธิส่งผลต่อลูกน้อย มีการศึกษายืนยันแล้วค่ะว่า การทำสมาธิส่งผลต่อเด็กตั้งแต่ยังไม่คลอด ช่วยลดความเสี่ยง การคลอดที่ผิดปกติ หรืออาการแทรกซ้อน ลูกน้อยจะได้รับฮอร์โมนที่ดี ที่ไหลเวียนจากแม่ไปสู่ลูกผ่านทางเลือดค่ะ เช่น ฮอร์โมนแห่งความสุข ด้านฮอร์โมนแห่งความเครียดจะลดน้อยลง ดังนั้นลูกน้อยจะได้รับประโยชน์จากการเจริญสติ หรือการนั่งสมาธิอย่างแน่นอนค่ะ การทำสมาธิหรือเจริญสติจะทำให้คุณแม่และลูกน้อยได้รับประโยชน์มากมาย ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่คุณแม่ไม่เคยทำมาก่อนก็ตาม แต่นี่จะเป็นประสบการณ์ที่คุณแม่จะสามารถเรียนรู้ได้ค่ะ เพื่อจะได้รับประโยชน์อย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ